ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย เจริญพรญาติธรรมทุกคนทุกท่าน สำหรับวันนี้พระอาจารย์ก็จะได้นำเอาหลักธรรมของพระพุทธเจ้า ที่ได้ทรงแสดงไว้ก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพาน ในหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่อง ความตระหนี่ลาภ เป็นความโง่เขลา ดังนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความตระหนี่ลาภเป็นความโง่เขลา เหมือนชาวนาที่ตระหนี่ไม่ยอมหว่านข้าวลงในนา เขาเก็บรักษาข้าวเปลือกไว้จนเน่าและเสีย ไม่สามารถที่จะปลูกได้อีกต่อไป ข้าวเปลือกที่หว่านลงในนาหนึ่งเมล็ด ย่อมให้ผลหนึ่งรวงฉันใด ทานที่บุคคลทำแล้วก็ฉันนั้น ย่อมมีผลมาก มีผลไพศาล การรวบรวมทรัพย์ไว้โดยไม่ได้ใช้สอยให้เป็นประโยชน์ ทรัพย์นั้นจะมีคุณแก่ตนอย่างไร เหมือนเครื่องประดับอันวิจิตรการตา แต่หาได้ประดับไม่ เครื่องประดับนั้นจะมีประโยชน์อะไร รังแต่จะก่อความหนักใจ ในการเก็บรักษา นี่คือพุทธโอวาทของพระพุทธเจ้าที่ทรงแสดงเอาไว้ ให้ เราทั้งหลายได้ตระหนักรู้ถึง การที่เราทั้งหลายเป็นผู้ที่ตระหนี่ถี่เหนียว ไม่บริจาค ทรัพย์สมบัติ ให้กับใครๆ เช่นไม่ยอมใส่บาตร ให้กับพระไม่ยอมบริจาคให้กับคนยากไร้ ไม่ยอมช่วยเหลือญาติพี่น้อง ไม่ยอมช่วยเหลือสัตว์ทั้งหลายที่ตกทุกข์ได้ยาก บางคนจะกินก็ยัง ตระหนี่ขี้เหนียวจนเกินไป นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า นะเป็น สิ่งที่โง่เขลา เพราะว่าทรัพย์เหล่านั้น จะ อันตรธานสูญเสียไปโดยธรรมชาติ เช่นภัยจาก อุทกภัยน้ำท่วม นะ ภัยจากไฟไหม้ ไฟจากโจรผู้ร้าย ภัยจากการที่ เราจะต้องใช้จ่ายไปในเรื่องของการฟุ่มเฟือยต่างๆ ลูกก็ผลาญ เมียสามีก็ผลาญ หรือการที่เราจะต้องใช้จ่ายไปในเรื่องของ การดำรงชีพต่างๆจนหมดสิ้นไป เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ อยู่กับเราได้ไม่ตลอดอยู่แล้วโดยธรรมชาติ เพราะเมื่อมันมามันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอื่นๆต่อไป แต่ การที่ เราเอาแบ่งไปทำบุญบ้าง บุญนั้นก็จะส่งผลให้กลับมาเหมือนการหว่านเมล็ดข้าวลงในนาของชาวนาผู้ฉลาด เขาจะไม่มี การที่จะอดต่อไป เพราะว่า เมื่อเขาแบ่งข้าวไว้ปลูกแล้ว ในฤดูกาลใหม่เขาก็เก็บเกี่ยวเข้ามาอีก ก็ได้กินข้าวแล้วก็เก็บไว้ปลูกอีกอย่างนี้หมุนเวียนกันต่อไป หรืออุปมาเหมือนพ่อค้าแม่ค้าที่สละเงินออกไปซื้อของมาขาย เมื่อขายได้แล้วมีกำไรก็เอามาเก็บไว้บางส่วน เอาไปใช้จ่ายบางส่วน และเอาไปซื้อของมาขายใหม่ ดังนี้ก็จะทำให้พ่อค้าแม่ค้านั้นเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้ฉันใด คนที่มีความฉลาด ไม่ตระหนี่ลาภก็ฉันนั้น ดังนั้นแล้ว บุญกุศลที่ท่านบริจาคไปแล้วนั้น จะมีผลมากมีผลไพศาล อุปมาเหมือนข้าวเปลือกที่หว่านลงในนาหนึ่งเมล็ด จะออก ผลให้เป็นหนึ่งรวง ก็คือประมาณ สี่ห้าร้อยเมล็ดได้ ดังนั้นแล้ว เราก็สามารถจะ เก็บเกี่ยวได้มากกว่า นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้อุปมาไว้ นะ ถ้าบุคคลที่หาทรัพย์มาได้แล้ว ไม่ใช้จ่ายให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่น ก็รังแต่จะหนักใจ ด้วยการที่จะ ต้องวิตกกังวลในการที่จะเก็บรักษา กลัว โจรจะมาปล้น กลัวไฟจะไหม้ หรือว่ากลัวในสิ่งต่างๆที่จะนำให้เกิดความสูญเสียไป ดังนั้นแล้ว เราทั้งหลายผู้มีสติปัญญาเมื่อหาทรัพย์มาได้ก็ควรที่จะ แบ่งปันตามความเหมาะสม ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป ไม่ให้เดือดร้อนตนเอง ไม่ให้เดือดร้อนครอบครัว อย่างเช่น โยมบางท่านได้ ใส่บาตรตอนเช้า นะ อันนี้ถือว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้ฉลาด ได้สละ อาหาร ในบางส่วนเอามาใส่บาตร เพราะสิ่งที่ท่านทำเอาไว้นั้น มันจะนำพาให้ท่านทั้งหลายไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนทั้งภพนี้และภพต่อไป เงินทองก็เหมือนกันถ้าเรามีเราก็บริจาคไปเพื่อสร้างวัดสร้าง กุฏิวิหารลานเจดีย์หรือว่าเป็นค่าน้ำค่าไฟเป็นค่าศึกษาเล่าเรียนของพระภิกษุสงฆ์สามเณรหรือช่วยเหลือคนยากคนจนไป ตามอัตภาพคือแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เกิดความเหมาะสมไม่เดือดร้อนเราก็จะมีความสุขด้วยประการฉะนี้แล ดังนั้นก็ขอให้ทุกท่าน จงร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยอำนาจผลทานที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญแล้วตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ขอให้มีสติปัญญาเป็นเลิศตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน